สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ไปนาวิชาภาษาไทย
เปลี่ยน
เรียน
ประโยค
ประโยค
บอกเล่า
บอกเล่า
เป็น
เป็น
ประโยค
ประโยค
คำถาม
คำถาม
และ
และ
ประโยค
ประโยค
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ประโยค
ประโยค
บอกเล่า
บอกเล่า
อ้อม
พ่อ
คุยกับแก้ว
ด้วย แก้ว
คุย
ด้วย
กับ
ตับแก้ว
แก้ว ประโยค
ประโยค
คำถาม
คำถาม
อ้อม
อ้อม
คุย
ด้วย
กับใคร
จับไพ่
ประโยค
ประโยค
ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
อ้อม
พ่อ
ไม่ได้คุย
ไม่ได้ด้วย
กับแก้ว
จับแก้ว
ประโยค
ประโยค
บอกเล่า
บอกเล่า
พ่อ
พ่อ
พาลูกๆไปดูหนัง
ข้าดูดู ไปดู หนัง
ประโยค
ประโยค
คำถาม
คำถามพ่อพา
พ่อพา
ลูก
ลูกไป
ไป
ไหน
ไหน
ประโยค
ประโยค
ปฏิเสธ
ปฏิเสธพ่อไม่
ได้
ได้ พา
ลูก
ลูก
ไป
ไป
ดูหนัง
ดูหนัง
เปลี่ยนประโยค
เปลี่ยน บู
เปลี่ยนประโยค
เป็นประโยค
คำบอกเล่า
บอกเล่า
ที่กำหนด
ที่กำหนด
ให้เป็น
ให้เป็น
ประโยค
ประโยค
ขอร้อง
ขอร้อง
และ
และ
ประโยค
ประโยค
คำสั่ง
คำสั่ง
ประโยค
ประโยค
บอกเล่า
บอกเล่า
ฉันเดินทาง
การเดินทาง
ไกล
ไกล
แต่เช้า
แต่เช้า
ประโยค
ประโยค
ขอร้อง
ขอร้อง
กรุณา
กรุณา
เดินทางไกล
เดินทางไกล
แต่เช้า
แต่เช้า
ประโยค
ประโยค
คำสั่ง
คำสั่ง
ห้าม
ห้ามเดินทาง
เดิน ทางไกล
ทาง
ไกล
ไกล
คนเดียว
คนเดียว
ประโยค
ประโยค
บอกเล่า
บอกเล่า
นักเรียน
นักเรียน
อาสา
อาสา
ทำความสะอาด
ความสะอาด
รอบตลาดสด
จอจะโดด
รอบ
โดด
ตลาด
ประดาษ
สด
โดด
ประโยค
ประโดด
ขอร้อง
ขอนอน
กรุณา
กรุณา
ทำความ
คำฟัน
สะอาด
สะอาด
รอบตลาดสด
ตาตาโตด
สด ประโยค
กระโดด
คำสั่ง
คำตัน
จงทำ
ต้นทำ
ความสะอาด
ความสะอาด
รอบตลาดสด
โลดตัดน้ำตด
ประโยชน์
ประโยชน์
ที่ใช้เพื่อการ
ที่ใช้ เพื่อการ
สื่อสาร
สื่อสาร
1 ประโยค
หนึ่ง กระโดด
บอกเล่า
บอกเล่าสอง
ประโยค
กระโดด
ปฏิเสธ
ปฏิเสธสาม
ประโยค
กระโดด
คำถาม
คำถามสี่
ประโยค
กระโดด
ขอร้อง
ขอร้องห้า
ประโยค
กระโดด
คำสั่ง
คำสั่ง
ใบงาน
ไปนั้น
เรื่อง
เลื่อน
สูตรคูณ
สุกุล
ชุดที่
ดุที่ท่า10 คูณ 4เท่ากับ40 5 8 คูณ 7เท่ากับ56 3 คูณ 11เท่ากับ33 1 คูณ 7เท่ากับ7 5 คูณ 5เท่ากับ25 7 คูณ 4ก็เท่ากับ28 9 คูณ 0เท่ากับ0 11 คูณ 2เท่ากับต่อ12
22ไม่ใช่
42 4 คูณ 0เท่ากับ0ต่อ12เท่ากับ0 คูณ
คูณ 8
8 8เท่ากับ96เด็กหญิงตวงพรพระราโชธรรมปอตามคำที่แต่ในที่ค่ะตาวดี